Skibidi Tower Defense อัปเดตใหม่นะทุกคนก็นะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะพวกเราสักประมาณ สองสาม วันได้แล้วนะตอนนี้ คือผมรู้สึกว่าจะเฉาๆกับเกม Tower Defense ช่วงนี้ซะส่วนใหญ่นะ ไม่มีเกมอื่นจะเล่นด้วยนะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็วันนี้นะมีอัปเดตมาก็เลยจะมาเล่นสักหน่อยละกันนะ ได้ข่าวว่ามีตัวใหม่มาด้วยนะ ก็คือจะเป็นตัวของอันนี้เลยนะทุกคนชื่ออะไรนะ Godly Titan Clockwoman นะ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยจะรักตัว Clockman ไม่ใช่ Clockman สิเขาเรียกว่า Clockwoman แล้วนะตอนนี้ ตัวนาฬิกาเนี่ยเกมนี้เนี่ยมีสามเวอร์ชันแล้วนะทุกคน ซึ่งผมรู้สึกว่าจะเยอะมากๆนะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอาเพชรหนึ่งแสนสี่หมื่นเพชรเนี่ยมาสุ่มแล้วกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ตัวนี้เนี่ยใช้เพชรในการสุ่มนะ ก็จะเป็นไอ้กล่อง gem นะทุกคนนี่เลยนะ Titan Clockwoman นะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มแบบนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคนมีฟาร์มให้เลือกหลายแบบมากๆนะใครที่ใครที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะอ๋ออีกอย่างเลยก็คือมันจะมีอัปเดตมาหลายแบบมากๆนะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยคำว่า extra เห็นไหมทุกคน extra นะนี่เลยจะมีคำว่า emote แล้วก็อัปเดต status นะ คือผมรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะสลับฝั่งกับปุ่มเอ่อ teleport นะทุกคนตอนแรกปุ่ม teleport เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันย้ายสลับฝั่งกันละก็อ่า teleport ตรงนี้ก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แทนนะเห็นไหมนี่ก็ teleport เหมือนเดิมนะตรงนี้แค่ย้ายฝั่งเฉยๆไม่มีอะไร macro ผมเนี่ยก็ต้องอ่าปรับใหม่ด้วยนะ รู้สึกว่า macro ต้องทำใหม่ด้วยนะเนี่ยอืมย้ายฝั่งทำไมในเมื่อมันก็คล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ก็จะมี Quick Play นะทุกคนสามารถแบบเดินเข้ามาแล้วก็เลือกด่านเล่นได้เลยนะ ด่านที่ผมใช้ฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะมี Toilet Town นะ แล้วก็ด่านของรถไฟนะ ก็อีเวนต์เนาะอันนี้เป็น Backroom นะ ยังไม่ไปเลยนะเหลืออีกหกวัน มาเดี๋ยวเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะทุกคน แล้วก็มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้รีวิวหรือเปล่านะ โอเค ขอแบบปุ้งแรกได้เลยหรือเปล่า Titan Clockwoman นะ แล้วก็จะมีตัวเอ่อ mythic ตัวใหม่ด้วยนะ จะเป็น speaker เป็นเครื่องบินนะเออ speaker อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นเซิร์ฟรวมนะ ผมสุ่มในเซิร์ฟรวมเนาะสองหมื่นเพชรหมดเป็นไปที่เรียบร้อยนะทุกคน ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟก่อนละกัน โอเคมายังเซิร์ฟรวม เอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟรวมสิเซิร์ฟ วี ไอ พี นะทุกคน เปิดไปอีกนะ อันนี้เปิดสักประมาณ สามสี่หมื่นเลยละกันนะทุกคน เปิดยาวๆเลยอันนี้ เฮ้ย ยังไม่ออกอีก มันทำไมออกยากจังวะ ไอ้กล่องนี้ ศูนย์จุดเท่าไหร่นะ สี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม คือแบบ rate ออกก็ถือว่าน้อยมากๆนะทุกคน ออกยากนั่นแหละ เอาง่ายๆ ขนาดตัวแดงยังไม่ออกเลยนะเนี่ย มาแล้วครับผม ตัวแดงตัวแรกนะ ก็ถือว่าตีแรงนะทุกคน speaker ตัวเนี้ย เดี๋ยวลองเอาไปเล่นด้วยแล้วกันนะตัวนี้ เหลือแปดหมื่นแล้ว โอ้โห แล้วตัวแดงออกสองตัว ตอนนี้เหลืออยู่ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ จะหมดแล้วยังไม่ออกเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับ game pass หรือเปล่านะ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ย game pass ไม่ครบนะทุกคน ไม่มี game pass lucky อะไรนะ super lucky หรือว่าไอ้ godly lucky อะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่มีนะ มันก็เลยออกยากนะอันนี้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคทุกคนได้มาแล้วนะ โอ้โห กว่าจะได้เหลืออยู่สามหมื่นนะ สุ่มไปประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะทุกคน ตีกลมๆนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ โอ้เยอะมาก เดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่ม buff ก่อนละกันนะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะตีใกล้มากๆเลยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาเป็น buff buff sniper ละกันนะทุกคน buff sniper นะ โอเคเดี๋ยวสุ่มไปก่อนนะ เอาเป็น sniper นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันตีใกล้เกินไปนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการย้ายมาใน ไอ ดี ที่มี game pass speed คูณสองมาที่เรียบร้อยนะ ก็พร้อมรีวิวแล้ว มาดูที่ตัวของ Titan Clockwoman ก่อนละกันนะ stat เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ สี่พัน นะทุกคน damage นะ อัพตันอยู่ที่ สองหมื่น นะ ระยะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ อัพสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า แล้วก็ speed อยู่ที่ สอง นะทุกคน อัพสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตีใกล้มากๆนะ ผมเลยไปเอา buff sniper มาหนึ่งอันเนาะทุกคน แล้วก็จะเป็นตัวของ ไอตัวเครื่องบินนะ เครื่องบิน speaker นะ ตัวนี้เนี่ย อ่า อัพเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ damage อัพตันที่ หมื่น นะทุกคน ระยะอยู่ที่ สามสิบ อัพตันที่ ห้าสิบ นะ แล้วก็ speed เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสอง อัพตันที่ ศูนย์จุดสี่ นะ ก็ผมเก็บเลเวลสิบ มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนไอตัวนี้เนี่ยเป็นเลเวลห้านะ อันนี้ก็จะไม่รีวิว skill ละกันนะทุกคน ปล่อยไปเลยนะ เป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นตัวของ Godly ตัวนี้ละกันนะทุกคน เก็บ skill ครบสิบแล้ว ไป เดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่า ตัวนี้เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะทุกคนก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคน ผมว่าน่าจะเล่นเป็นโหมดของยากสุดนะ Insane นะ แล้วก็ auto skip แล้วก็อันนี้ไป speed คูณสองนะ แล้วก็เอ่อวางตัวเงินไปเลยเนาะ ไม่ใช่ตัวเงินสิ ตัว slow นะ ตัว slow มาทุกคน เดี๋ยววางเป็นเริ่มต้นเลยแล้วกันนะ ผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ นี่นะ ค่าวางที่ สองพัน เลยนะตัวนี้ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะสำหรับตัวของ Godly นะทุกคน เป็นค่าเริ่มต้นที่แบบกลางๆมากนะ ค่าวาง ก็เอ่อ skill ผมไม่มีให้อ่านนะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านใน Discord ให้ละกันนะทุกคนว่าตัวนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวมาอ่านที่หลังละกันเนาะ ส่วน อัปเกรดขั้นแรกนะอยู่ที่ สามพัน นะ damage เพิ่มเป็น หกพัน แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น หกสิบ นะ แล้วก็อ่า cooldown เหลือ หนึ่งจุดสามสาม นะอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อ มันน่าจะบวกให้ได้ดีเนาะใช่ไหม มันน่าจะบวกเป็นไอตัว sniper ให้แล้วนะ โอเค อัพไปเลยนะ อัพขั้นต่อมาอยู่ที่ ห้าพัน นะทุกคน damage เพิ่มเป็น เจ็ดพัน นะ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ แล้วก็ cooldown เหลือ หนึ่ง วิ อัพไปเลย อ่า เดี๋ยวผมไล่อัพตัวเงินแป๊บนึงนะ ผมลืม อัพขั้นต่อมานะทุกคนอยู่ที่ แปดพัน นะ แล้วก็ damage เพิ่มเป็น หมื่น ระยะเพิ่มเป็น แปดสิบ cooldown เหลือ ศูนย์จุดหกเจ็ด วินาที อัพไปเลย ก็ขั้นนี้นะทุกคน หมื่นสองพัน นะ จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยอัพได้แบบถูกมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ damage เพิ่มเป็น หมื่นสองพัน นะ ระยะเพิ่มเป็น เก้าสิบ แล้วก็ cooldown เหลือ ศูนย์จุดหกเจ็ด วิ อันนี้คือ cooldown ไม่ลดนะ คือเท่าเดิมเลย เดี๋ยวรอเงินสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคน มาละ โอเค อัพเป็นที่เรียบร้อยนะ ระยะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่น นะ ก็ถือว่าเยอะพอใช้ได้นะ ส่วน skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวผมขอเข้า Discord แป๊บนึงนะ อ่าทุกคน ผมไปหาใน Discord มาแล้วนะ ใน Discord ก็ไม่มีให้อ่านนะ ผมไม่รู้ว่า skill นี้มันทำอะไรได้จริงๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาเล่นต่อเลยกันนะ อันนี้ก็มีเงินอัพอยู่เยอะละ ส่วนตัวเครื่องบินผมก็จะวางเล่นเลยแล้วกันนะทุกคน มีกี่ตัว เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเลยวางได้กี่ตัวเนี่ย โอ้วางได้แค่ตัวเดียวนะทุกคน แล้วก็มาเป็นตัวของเครื่องบินเนาะ ไอตัวนี้ วางได้กี่ตัวเนี่ย วางได้สามตัวเท่านั้นนะ ระดับ mythic วางได้สามตัว ค่าอัพก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูประมาณนี้แล้วกันโหค่าอัพแพงมากนะ ค่าสุดท้าย หมื่นเจ็ดพัน เลยนะทุกคน แพงอยู่ เอาเรื่องเลย ก็ตัวของเครื่องบินนะทุกคน อันนี้เนี่ยผมมี buff ของ speed สามนะ ก็ ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่น คือแบบเท่าตัวของนาฬิกา Woman เลยนะ เอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> เป็นตัวที่เป็นตัวที่ตีแบบเอาเรื่องเลยนะทุกคน เป็น speed สามนะ โอ้โห เออเนี่ยเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจพอใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเลเวลห้าอยู่ไง ผมเลยแบบไม่สามารถจะรีวิว skill ตัวนี้ให้ดูได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวลองมากด skill ตัวนี้แล้วกันแล้วว่าเป็นไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะทุกคน ปึ๊บ เป็นรูปแบบดาวกระจาย น่าจะเป็นแบบกงจับ น่าจะเป็นแบบพายุกงจักรอะไรอย่างงี้ป่าวะ พายุดาวกระจายนะ ไอตัวกงจักรอันนี้เนี่ยมันก็คือแบบเป็นรูปนาฬิกาทุกคน เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้ตัวที่มีเลือดเยอะๆเนี่ย คือแบบเข้ามาใกล้ๆก่อนละกันนะ ข้างหน้าอีกเจ็ดสิบกว่าวิ cooldown ถือว่านานเอาเรื่องนะ ร้อยกว่า น่าจะสองนาทีแน่ๆเลยทุกคน เหลืออีกสามสิบวินะ เราจะสามารถกด skill ได้อีกหนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้แล้วกันนะปึ๊บ เออ รู้สึกว่ามันก็แรงอยู่นะ ใช่ไหม ผมว่า skill มันแรงนะ ตัวนี้ เนี่ยแล้ว skill มันนานมากเลยทุกคน เป็นพายุนะ มาแล้วทุกคน ตัว <laughs> ไอตัวระเบิด unit ระเบิดปะตั้มนั่นไงผมว่าแล้วต้องเป็นตัวนี้ อ่า เอาไปเอาไป แล้วก็เปิด บุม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 เป็นไงบ้างฮะ แรงหรือเปล่า เอ้ย มัน มันก็ดูยากอยู่นะตัวนี้ ทุกคนคิดว่าไงฮะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ผมรู้สึกว่าก็ถือว่าแรงนะ แต่เสียดายเลยก็คือมันวางได้แค่ตัวเดียวนะเนี่ย ตัวนี้ สีวางได้แค่ตัวเดียวนี่คือข้อเสียเลยนะทุกคน โอ้โห ตัวในเกมนี้นะมีนาฬิกาอยู่สี่เวอร์ชันแล้วนะ เป็นตัวแบบเวอร์ชันธรรมดาที่อยู่ในตู้สุ่มที่แบบใช้เงินนะทุกคน แล้วก็เป็นตู้ gem สองตัวนะ แล้วก็เป็นตัวของ game pass อีกหนึ่งตัว ไม่ใช่ game pass ดิเขาเรียกว่า premium pass ปะใช่ไหม น่าจะเป็น premium pass อะทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวของ Titan Clockwoman นะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ตีแรงนะ แต่เสียงเดียวเลยก็คือ โอ้โห วางได้แค่ตัวเดียวเป็น First Edition อะไรคือ First Edition แล้วผมจะสามารถอ่าน skill มันตรงไหนได้วะเนี่ย อ่ะโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากติดตามไว้ด้วยละกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้านโจโรบักช็อปด้วยล่ะทุกคน
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I